นี่คือน้องการ เห็นไหมคะ นี่คือน้องการนี่ค่ะตอนเล็กๆหน่อยๆนึง เห็นไหมคะ ไปเรื่อยๆ นี่ค่ะไปเที่ยว นี่อันนี้น้องการเล่นนะคะเห็นไหมคะ ที่ในเขาดินสวนจตุจักร อันนี้คือที่ห้องเช่าที่ตอนนั้นเก่ามาก นี่ค่ะ นะแต่ก็นี่น้องการ นี่คือโรงเรียนอนุบาล นี่น้องการ นี่ค่ะ เนี่ยเขาใส่แป้งขาวๆหน้าขาวๆเนี่ย โรงเรียนอนุบาล
นี่คือครูประจำชั้นที่คือน้องการตอนเล็ก นี่ค่ะอนุบาลหนึ่ง นี่ค่ะคือน้องการ นี่คือน้องการ ในงานลอยกระทงตอนนั้นพาไปเที่ยวไปงานลอยกระทง นี่คือการแสดงที่น้องการแสดง นะคะ นี่คือแสดงผลงานอันนี้คือพิธีกรดารา นี่คือฝรั่งคนนี้นี่ต้องการถือกีตาร์ เครื่องกีตาร์เป็นกระดาษนะคะที่เขาแสดงเนาะ อันนี้คือเพื่อนฝูงเขา นี่น้องการ นี่ค่ะน้องการ นี่นะคะ